ด้วยค่ะ ซึ่งในวันศุกร์นี้นะคะ หลายคนก็จับตาเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งมีการจัดทำค่ะงาน 5 นโยบายที่สำคัญด้วยกัน เน้นเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมสร้างความสมานฉันท์สามัคคีปรองดอง รวมถึงการปฏิรูปประเทศอย่างยั่งยืนด้วย ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานกันค่ะ
วันที่ 9 เดือน 9 ถือเป็นฤกษ์ดีและวันดีเดย์กับการเข้าใช้ทำเนียบรัฐบาลอย่างเป็นทางการครั้งแรกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้จะยังเหลือการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ในวันที่ 12 กันยายน ซึ่งจะทำให้รัฐบาลมีอำนาจสมบูรณ์กับการเข้าบริหารราชการแผ่นดิน และแม้ขณะนี้จะยังไม่ทราบว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะแถลงนโยบายต่อสนช.และปวงชนชาวไทยจะมีประเด็นและนโยบายอย่างใดบ้างแต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำชับให้การจัดทำนโยบายนั้นก็คือการยึดแนวทางตามพระราชดำริสำคัญที่เน้นการเข้าถึงการพัฒนาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการนำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 มาปรับใช้การเดินหน้าภายใต้โรดแมป3ระยะและการแก้ไขปัญหาความต้องการของประเทศให้ถูกจุด ซึ่งนโยบายทั้งหมดจะต้องตอบโจทย์กับการแก้ไขปัญหาของประชาชน
ปรัชญานี้ก็จะสะท้อนให้เห็นในนโยบายเกือบทุกข้อที่รัฐบาลจะแถลงเช่นกัน แหล่งที่3ก็คือมาจากแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ซึ่งเมื่อแผน 11 นั้นมีอยู่แล้ว ก็เป็นธรรมดาที่ต้องยึดเอามาใช้เป็นประโยชน์แล้วก็เดินตามเท่าที่ทำได้ แหล่งที่ 4 ก็คือมาจากนโยบายของคสช.เอง เช่นรถแมพ3ระยะ หรือว่าหลักค่านิยม 12 ประการ นั่นก็จะมาสะท้อนปรากฏอยู่ในนโยบายที่จะแถลงในวันศุกร์นี้ อย่างชัดเจน แล้วก็สุดท้าย หลักที่ 5 ที่ใช้ในการร่างนโยบายก็คือ ปัญหาของประเทศและความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาว่าคนส่วนใหญ่เขาต้องการอะไร เรียกร้องอะไรอยากเห็นอะไร
นะครับ โดย AMRO จะทำหน้าที่สอดส่องประเมินและจัดทำรายงานเศรษฐกิจมหภาคโดยรวม
นอกจากการยึด 5 หลักสำคัญในการจัดทำนโยบายของรัฐบาลแล้ว การจัดทำนโยบายยังครอบคลุมปัญหาทั้ง
ภูมิ 3รวมถึงประเมินความเป็นไปได้หากเกิดปัญหาการเงินของประเทศสมาชิก
11 ด้าน ทั้งเรื่องการเมือง กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ธนาคารและมีหน้าที่วิเคราะห์ตรวจสอบสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศที่ขอรับความช่วยเหลือนะครับ
เศรษฐกิจ สังคม การศึกษาสาธารณสุข และเรื่องอื่นๆทั้งเรื่องเร่งด่วน
ภายใต้กรอบการลงทุนเศรษฐกิจ
และแผนระยะยาวภายใต้แนวทางการทำงานที่ว่า
ซึ่งจะช่วยส่งเสริมเสถียรภาพการเลือกตั้งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
ทำก่อนทำจริง ทำทันที โดยทุกนโยบาย
2554 รายงานการพัฒนาระบบราชการไทย
จะต้องจัดทำ Action Plan หรือการจัดทำแผนปฏิบัติการอย่างเป็นขั้นตอน
15 และรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพูดถึงสาระสำคัญของร่างดังกล่าวนะครับ
การบริหารจัดการเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยและเกิดความโปร่งใส
โดย AMRO
เพราะฉะนั้นวันนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ดีฝ่ายเศรษฐกิจก็ดีฝ่ายสังคมจิตวิทยาก็ดี ฝ่ายกิจการพิเศษก็ดีแล้วก็ฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมก็ดี รวมทั้งฝ่าย เลขาธิการคสช.ก็ได้มาสรุปภารกิจของตนให้ทราบอย่าง รวบรัด ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการในตอนท้ายว่าสิ่งที่ได้มาสรุปนั้นจะเป็นการประมวลงานของคสช.ในเวลาที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี ก็น่าจะมีการพิจารณาพิมพ์เป็นรูปเล่ม เพื่อแจกจ่ายไปตามกระทรวงให้ได้รับทราบ เพื่อจะได้สานต่อได้ถูกต้องต่อไป
แย้มแจ่มใส
ขณะเดียวกันการปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง
ขณะที่การหารือของรัฐมนตรีนัดพิเศษวันนี้นะคะเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 9:30 น.ค่ะเพื่อวางกรอบการวางทำงานของ
รวมถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ที่ถูกบรรจุในการแถลงนโยบายในวันที่ 12 กันยายนนี้ เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวซึ่งกำหนดให้รัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อนและเห็นผลได้จริงตามโรดแมปของคสช.ที่วางไว้